ฮัลโหล
ถ้าเป็นคนอื่นทรยศฉัน
ฮัลโหลก่อนฮัลโหล
ปันปัน
ฉันจะไม่เจ็บใจขนาดนี้
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน
ปันปัน
นี่เป็นเธอ เป็นทั้งเพื่อน
ยิ้มดูกระจกยิ้มหวาน
ป๊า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 
ไว้ใจมาก
ป๊าป๊า
พูดกับป๊าก่อนเดี๋ยวให้มามัม
เธอกลับมาหักหลังฉันกับคุณพ่อ
มัมมัม
ป๊าป๊าดิป๊าป๊า
ป๊าป๊า
มาม่า มาม่าก่อน
มาม่า
มาม่าเดี๋ยวให้มามัม
ป๊าปั๊ม
ผมไม่เคยหักหลังคุณท่าน
ไหนจุ๊บบะจุ๊บบะดิจุ๊บบะ ไม่ใช่เอามือจุ๊บเอามือจุ๊บ
โกหก
โอ
ลวงเห้ยียดเจ้าต่อหน้าคุณ
จุ๊บ ไหน bye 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 bye
ก็เพื่อช่วยชีวิตคุณพ่อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไหนหัว ไหนน่ารักจัง
ขัดขวางฉันทำไม
น่ารักจัง
น่ารักจัง
ไม่อยากให้
และหล่อหล่อมากหล่อจัง
เหรอเหรอ
ไหนทำหล่อจังก่อนหล่อจัง จุ๊บอ๋อจุ๊บให้มันจุ๊บกล้องเดี๋ยวจะเห็น ไหนหล่อจังทำไงนะหล่อจัง
สวัสดีครับเลยสวัสดี
หล่อจังก่อนหล่อจัง ไหนทำหล่อก่อนหล่อมาก เอาช้างให้ดูดิเอาช้างให้กระจกดูดิไหนเอาช้างให้กระจกดูเอาให้กระจกดูดิ
ไม่ค่ะ ไม่มีชีวิตใคร สำคัญเท่ากับชีวิต
เอากระจกไม่เห็นที่
ต่อให้
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานก่อนเลยยิ้มหวานบ๊ายบายด้วย
หืม มี
บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายจุ๊บก่อนบ๊ายบายจุ๊บ
เป็นอะไรไปเจ็บ
โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บก่อนเร็วไปแล้วนะ
ไปเร็ว
บ๊ายบายคุณตามมาแล้วบ๊ายบายลูก ตาแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายกระจกก่อนบ๊ายบายกระจก
รู้นะครับ ว่าคุณออนรัก
หันด้านนี้ดิ
ทำมัน
บ๊ายบายดูบ๊ายบายกระจกอะ
กำลังทำอยู่ตอนนี้
บ๊ายบายเกเสียปี้เหรอ
เกเสียปี้อ่ะเกเสียปี้เกเสียเฉา
หุบปากไปเลยนะชาคอน
เกเสียปี้อ่ะ
เกเสียปี้เกเสียชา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 จับปูดำขยำปูนาจับปูมาไหนจับปูดำไงนะ
คนที่ต้องมีเพื่อน
เกเสียปีจับปูดำด้วยจับปูดำขยำปูนา
ไปเสร็จแล้ว
ในแมงมุมขยุ่มหลังคาแมงมุมขยุ่มหลังคาแมงกินปลาเกเสียปี้ละ
เกเสียปี้เกเสียฉะชาชาชา
ยิ้มหวานนะยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ให้คุณพ่อได้
ยิ้มหวาน หล่อมาก
แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะ
อาจุ๊บ
จุ๊บ อ่ะ
ถ้าไม่มีคุณพ่อ